สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาสำรวจตรวจตา เดินบนคันนานะครับ ปัญหาที่เราเจอกับคันนาก็คือเรื่องของการ เจาะรูนะครับ จะเป็นรูหนูรูปู แล้วก็ จะเป็นช่วงที่เตรียมแปลง ก็จะมีเรื่องของเครื่องจักรข้ามคันนานะครับ แล้วก็ช่วงเก็บเกี่ยวก็จะมีรถเกี่ยวข้ามคันนา ก็จะทำให้คันนาทรุดนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นจุดข้ามของเครื่องจักรนะครับ ก็ทำให้คันนาขาด ก็ต้อง <coughs> ใช้พลั่วมา ซ่อมกันนะครับ แล้วก็ถ้าคันนามันมันกว้างเกินนะครับ กว้างเกินทางเดินก็ เสียพื้นที่ในการปลูกข้าว แล้วก็เพิ่มพื้นที่ของ วัชพืชบนคันนาด้วยนะครับ ตรงนี้คันนาขาดนะครับ คันนาขาด ที่เห็นแหว่งๆนี่ ดำซ่อมไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ หอยเชอรี่นะครับ มาแอบกินครับ นี่ครับ จริงๆคันนากว้างแค่ประมาณนี้กำลังพอดีนะครับสำหรับ กั้นน้ำระหว่างแปลงนะครับ ฝั่งนี้มันก็จะต้องหนานิดนึง เพราะว่ามันเป็นคันนาที่ กั้น ระหว่างแปลงนาและร่องน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็มีการปลูกข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะครับ เอาไว้ กินฝักก่อนเก็บเกี่ยวข้าว วันนี้เราก็มาพร้อมกับอุปกรณ์อันนี้นะครับ รดน้ำ ข้าวโพด นาถ้าเตรียมไม่เรียบเสมอนะครับ ปัญหาก็จะเจออย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะ พามาชมอะไรนะครับ อยากชม มุมไหนสามารถแจ้งไว้ได้นะครับ